เข้าสู่ช่วงเวลาในการดูแลรักษาสุขภาพกันอีกแล้วนะครับเป็นประจำทุกวันอังคารนะครับแล้วก็วันนี้เป็นการตอบคำถามเรื่องสุขภาพกันครับคุณผู้ชมครับพร้อมกับวิธีการดูแลร่างกายในระดับเซลล์ที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็จะ happy ทุกคนแน่นอนนะครับอ่านคำถามนิดนึงก่อนครับว่าเป็นคุณผู้ชมทางบ้านนะครับสุภาพสตรีบอกว่าอายุ 24 ปีโอ้ยังถือว่าเด็กอยู่เลยนะฮะยังไม่เป็นจเพศเป็นภูมิแพ้ที่ตาเป็นหายๆมาเป็น10 ปีโอ้โหคงทรมานน่าดูเพราะว่ามันจะคันที่เปลือกตาสองข้างตลอดเวลาบางครั้งรอบดวงตาก็เป็นผื่นแดงคือมันทำให้คุณภาพชีวิตมันแย่ครับเนี่ยภูมิแพ้ที่ตาหลายคนคงเคยได้ยินแต่ว่าอาจจะแบบไม่เจอกับตัวคงไม่รู้ว่ามันเนาะมันรำคาญแค่ไหนนะครับถามนิดนึงครับคุณหมอครับโรคภูมิแพ้ที่ตานี่มันทำไมถึงไปขึ้นที่ตาครับ
ซึ่งคนก็มักจะบอกว่าเรียกกันว่าง่ายๆในเมืองไทยก็เยื่อบุตามันอักเสบอะตาแดงๆตาแดงๆตาขาวกลายเป็นสีแดงๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะแท้ที่จริงแล้วมันเป็นที่ตรงจุดไหนก็ได้ในดวงตาอาจจะเป็นตั้งแต่หนังหุ้มตาเนี่ยหนังตา
อื ม ครับ อืม ครับเปลือกใช่ไหมครับเปลือกตาครับ
เปลือกตาหนังตาต่อมน้ำตาท่อน้ำตาเยื่อบุตาคือเป็นได้ทุกส่วนเลยคือมีการอักเสบขึ้นมาเราก็เรียกว่าเป็นภูมิแพ้ที่ตานะคะซึ่งสาเหตุเนี่ยเขาก็บอกว่า
โอ้ ครับ
ยุคนี้เป็นได้เยอะมากพบได้เยอะมากเพราะว่ามลพิษในอากาศค่อนข้างเยอะ
ครับมลพิษ
นะคะแล้วก็ จะเป็นอะไรล่ะควันบุหรี่
ครับ
หรือท่อไอเสียควันรถยนต์อะไรเงี้ยค่ะมันทำให้มาเกิดเป็นการภูมิแพ้ได้
ครับ
ก็คือมันก็เหมือนภูมิที่เพี้ยนนะคะสาเหตุก็คือเขาบอกว่าเกิดจากกรรมพันธุ์ได้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรทำไมคนนี้ถึงเป็นเขาก็เข้าใส่ตะกร้าว่าภูมิมันเพี้ยนไปทำร้ายตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดไปทำร้ายที่ตาก็เรียกว่าเป็นภูมิแพ้ที่ตา
ครับ ครับ อืม
คนไข้ก็จะมาด้วยคันตาคันตามากตาบวมแดงตาขาวนี่ไม่สีขาวกลายเป็น
แดงอืม
เรื่อยๆสีแดง ตื่นขึ้นมาขี้ตาเยอะ
ครับ
แล้วก็แบบลืมตาจะไม่ขึ้นเลยถ้าขี้ตาขาวๆก็ถ้ามีเขียวด้วยก็คือมีการอักเสบร่วมด้วยก็คือมีแบคทีเรียมาติดเชื้อด้วยอีกอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้ต่อไปบางคนเป็นหนักถึงกระจกตาอักเสบต้องไปผ่าตัดรักษาก็มีถ้าปล่อยไว้มากๆนะคะ
ครับ โอ้โฮ ครับ
แล้วงั้นห้ามเลยค่ะถ้ารู้สึกคันตาเนี่ยอย่าขยี้ตาให้หยุดการขยี้ตา
เออ
ให้ล้างตาทันทีพอเรารู้สึกคันขึ้นมาปุ๊บเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาล้างตาเลยค่ะ
อ๋อ ลดการระคายเคืองครับ
ล้างด้วยน้ำเปล่าล้างด้วยน้ำเกลือล้างด้วยน้ำตาเทียมอะไรก็ได้ที่หาเจอนะคะให้ล้างทันทีพอล้างเสร็จ
อื ม
เอาผ้าขนหนูเนี่ยค่ะไปชุบน้ำเย็นๆ
ครับ
โปะที่ตาเลยค่ะโปะไปเลย
ครับ
แล้วมันก็จะช่วยลดอาการคันช่วยลดเลือดที่มาเลี้ยงที่ดวงตา
ครับ
และทำให้ลดอาการแพ้ได้แล้วก็ไปหาจักษุแพทย์
ค่ะท่านผู้ชมคะ เราพูดถึงเรื่องเทคโนโลยี สมัยใหม่มันก็มีการพัฒนากันไปเรื่อยๆทางด้านการแพทย์ก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่าเทคโนโลยีทางด้านอื่นๆนะคะ นี่อวัยวะของคนเราเนี่ยมันก็ ทำหน้าที่ ของมัน สำคัญตามหน้าที่ในแต่ละอวัยวะก็คืออย่างหัวใจก็มีหน้าที่เต้นสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกาย นะคะเอา เลือดใหม่ที่ได้ฟอกจากปอดนะคะ มาเข้าหัวใจแล้วก็ฉีดไปเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็หน้าที่ของเขา ไอ้ตัวที่ทำหน้าที่สูบปุ๊บปับปุ๊บปับตรงเนี้ยก็เนื้อในของมันก็คือเป็นเซลล์ นะคะไตมีหน้าที่ ขับของเสียออกจากร่างกาย นะคะ ตัวที่ทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายเนี่ย โดยผ่านเนื้อไตตัวนี้ก็คือ คนที่ทำหน้าที่นั่นคือเซลล์เนื้อในของมัน นะคะทำหน้าที่ เอาของเสียออกจากร่างกาย นะคะ ตัวตับเนี่ยก็โอ้หน้าที่มันหลายอย่างนะคะ อย่างที่เห็นคือขับพิษ นะโอ้มากมายก่ายกอง แต่ละอันเนี่ย ล้วนแล้วแต่ทำหน้าที่โดยเนื้อในของเซลล์ของมัน ทีนี้ถ้าหากเซลล์ตัวนี้เซลล์ที่เป็นส่วนประกอบเนี่ย มันเพลียมันล้า หรือมันอ่อนแอหรือมันเหี่ยวลง จนกระทั่งคุณภาพมันเนี่ย ไม่สามารถจะทำหน้าที่มันได้ เราก็เกิดโรคของอวัยวะนั้น อย่างไตเนี่ยมันเซลล์ของมันไม่สามารถจะขับของเสียออกจากร่างกายได้เซลล์มันเหี่ยวลงอันที่มันเต่งมันแข็งแรงเซลล์มันแข็งแรงเนื้อมันเต่งมันแดงเปล่งเลย เพราะเซลล์มันเปล่ง พอเซลล์มันเหี่ยวหรือบางตัวก็ตายไปแล้วเป็นพังผืดเพราะฉะนั้นความสามารถในการทำหน้าที่คือขับของเสียออกมันก็ทำ ไม่ได้เต็มที่ นั่นก็คือท่านก็เป็นโรคไตวายเป็นโรคไตก็ต้องไปเอาเครื่องมืออื่นเครื่องมือมาล้างไตคือนั่นก็คือมาล้างของเสียออกจากร่างกายแทนเซลล์ไตที่มันเสื่อมเสียไป ยังมีอีกมากมายนะคะ จะเป็นกระดูกนะคะกระดูกเนี่ยมวลกระดูกเนื้อกระดูกเนื้อในเซลล์กระดูกเนี่ยมันเสื่อมไปมันพรุนไปมันเสียไป กระดูก ท่อนที่มีเซลล์เสียไปเนี่ยมันก็บางลง มวลกระดูกบางลงก็หักง่ายเปราะง่ายมีความยืดหยุ่นน้อยลง นะคะก็เกิดโรคกระดูกทีนี้ถ้าหากเซลล์ตัวนี้เซลล์ที่เป็นส่วนประกอบเนี่ย มันเพลียมันล้าหรือมันอ่อนแอหรือมันเหี่ยวลง จนกระทั่งคุณภาพมันเนี่ย ไม่สามารถจะทำหน้าที่มันได้ ต้องการเพียงแต่ย้ำอย่างเดียวว่า สามารถที่จะ ซ่อมแซมเนื้อในของอวัยวะของเราที่มันป่วยจนเกิดโรคของอวัยวะนั้นๆเนี่ย ให้มันแข็งแรงกลับมาทำหน้าที่ ของมันใหม่ได้เขาเรียก refunction มนุษย์เราเนี่ยร่างกายเราจะแข็งแรง สมบูรณ์แบบได้เนี่ยหนึ่งอวัยวะ ที่ทำหน้าที่ความเป็นมนุษย์ทั้งตัวเนี่ยนะขับเคลื่อนทั้งวันเนี่ยนะฮะ กับ การป้องกันมีภูมิ อวัยวะที่สร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่ถูกทำร้ายโดยเชื้อโรคที่เข้ามาจากข้างนอก
และนี่คือการดูแลสุขภาพด้วยแนวทางชีวโมเลกุลเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์เน้นการซ่อมเซลล์ที่เสื่อมในร่างกายให้กลับมาฟื้นฟูได้อีกครั้งและเมื่อคุณมีเซลล์ที่แข็งแรงอวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะแข็งแรงตามไปด้วยไม่ป่วยง่ายและมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะแต่หากใครที่ยังมีโรคภัยไข้เจ็บที่คิดไม่ตกหาทางออกไม่ได้และยังคงต้องทนกับอาการเจ็บป่วยในทุกๆวันเราอยากให้คุณได้ลองมาศึกษาแนวทางเซลล์ซ่อมเซลล์กับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงณศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียถนนพระราม 2 ซอยพุทธบูชา 5 กรุงเทพมหานคร โดยในทุกวันพุธที่ 1 ของเดือนจะพบกับผลิตภัณฑ์ชีวโมเลกุลพร้อมกับการตรวจสุขภาพในราคาพิเศษโดยผลิตภัณฑ์ของศูนย์ชีวโมเลกุลจะมีบริการส่งไปรษณีย์ทั่วประเทศสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 092 247 1128 และ 086 509 6666 ค่ะ